วันนี้ก็จะพามาชมเครื่องรางนะครับผม เห็นประกาศขายอยู่ในเว็บตั้งแต่ราคาพันเป็นต้นไป กับสิ่งนี้ครับผมคือ เบี้ยแก้พญาเต่าเรือนนะครับ หลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับผม ไปกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันนะครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกหนึ่งวันที่มีเวลาว่างก็เลยจะมาทำคลิปส่องพระให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผม องค์ที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องรางนะครับผม เครื่องรางที่เห็นขายกันอยู่ทางเว็บหลายๆเว็บ เว็บซื้อของออนไลน์ก็ประกาศขายเว็บพระก็ประกาศขายนะครับผมผมก็เลยตัดสินใจเช่าหามา ผมเช่ามาตรงนี้ <coughs> เช่ามาถ้าจำไม่ผิดประมาณ ห้าร้อยบาท แต่คือเจ้าของดูเขาไม่รู้จักเนาะ ซึ่งผมก็ตัดสินใจเช่าแบบวัดใจมานะครับ ผมก็เลยไปลองค้นหาข้อมูลในเว็บอะไรบ้างก็เลยไปเจอว่า อ๋อ มัน อ่า สิ่งนี้คือ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้นะครับผม พญาเต่าเรือนของหลวงพ่อนุ่มแห่งวัดนางในนะครับผมอ่าจะจริงหรือแท้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าการดูเครื่องรางมันดูได้เยอะมาก แต่คร่าวๆคืออยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับผม ลักษณะเครื่องรางก็จะเป็นเบี้ยครับนี่ครับ เบี้ยนี่คอนได้นะครับผมเขาจะหุ้ม หุ้มทองเหลืองไว้นะครับผม แต่ว่าผมก็เนี่ยห่วงเดิมๆนะครับ หุ้มไว้หุ้มไว้นะครับนี่นะฮะ ดูตัวนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นพญาเต่าจริงๆเลยเนี่ย มีหน้ามีตาครบนะครับเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม เป็นเบี้ยแก้นะครับผม ลักษณะพื้นฐานของเบี้ยก็คือจะสร้าง ตามกระบวนการแต่องค์นี้คือพิเศษคือหุ้มถามว่าเก่าไหมผมก็มองว่าเก่านะแต่บางทีก็ดูงานงาน งานค่อนข้างหยาบๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่สวยนะผมชอบการรูปแบบการสร้างของการหุ้มเห็นไหมฮะเป็นพญาเต่าจริงเนี่ยเต่าจริงๆนะครับเต่าเรือนให้คอได้นะครับเนี่ยฮะนี่นะเต่าตัวอ้วนๆเลย อ้วนๆกลมๆด้านหลังนะครับดูนะครับ นี่ สนิมขึ้นเลยนะครับถามว่าเก่าขนาดไหนก็เนี่ยฮะ สนิมขึ้นมาเลยนะครับ ดูเล็บครับ นี่เล็บ ด้านหน้ากับหลังก็จะคล้ายๆกันนะฮะ แต่ผม ชอบการออกแบบนะครับด้านหลังนี่ด้านหลัง สำคัญมาก เหมือนจะเป็นโค้ดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยฮะ ตอนผมเช่ามาผมก็เจออย่างเงี้ยนะ อ่ามีคำว่าหมงหมง เห็นไหมหมงเนี่ยหมงหมง สิบแปด เค ครับ เห็นไหมครับหมง สิบแปด เค นี่ชัดๆเลย นะฮะหมง สิบแปด เค อยู่ใต้ตัวพญาเต่าเรือนนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเลย ถามว่าของแท้ไหมผมก็ไม่การันตีแน่ใจนะครับเพราะว่าการดูเครื่องรางค่อนข้างจะดูยากนะครับ แต่ด้วยความชอบส่วนบุคคลถึง เช่ามานะครับผม ไว้ติดตัว นะครับ สวยนะครับองค์มากตรงนี้ ดูกันอีกทีช้าๆนะครับ มาให้ชมเครื่องรางกันนะฮะนี่ พญาเต่าเรือนนะครับ หลวงพ่อนุ่มวัดนางใน เผื่อใครสนใจก็เห็นประกาศขายอยู่หลายๆที่ครับแต่ถ้าเกิดจะ สนใจเช่าหาตัวนี้ก็ ผมขออนุญาตเก็บนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าผมก็ เพิ่งได้ผ่านมือมาก็ตัวแรกนะครับผม ผมได้มากับ แพะเขาควายแกะ นะครับเดี๋ยวให้ชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็คงจะให้ชมกันเท่านี้กับอันนี้ฮะ เบี้ยแก้พญาเต่าเรือน หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับ เป็นเป็นเบี้ยจริงๆนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีโค้ดหมง สิบแปด เค อยู่ นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับผมพบกันใหม่ในคลิป ต่อๆไปวันนี้คงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ